สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตาไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมาก ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ <coughs> ก็ปัจจุบันนี้ครับกระแสการศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานต้องบอกว่า เราใกล้จะถึงจุด เขาเรียกอะไร จุดจบ <laughs> จุดจบ จุดจบ จุดจบหรือเปล่า ไม่ ผมจะเรียกอะไร จุดจบในเรื่องของการศึกษาหรือเปล่านะครับ คือมันต้องหาจุดจบได้ ผมหมายความว่า พระแท้เนี่ยเวลาเขาศึกษาเนี่ย เข้าเครื่องในหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเข้าเครื่องตรวจสอบนะครับ มวลสารหรือแม้กระทั่งเนื้อโลหะที่อยู่ในองค์พระเนี่ยนะครับ ทำงานวิจัยออกมาแล้วเนี่ยมันต้องถึงจุดจบแล้วครับ ทุกวันนี้มันต้องเยี่ยงนี้แล้วครับ จะมาบอกว่า พระผิดพิมพ์พระไม่ทันยุคพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายอะไรก็แล้วแต่สารพัดสารเพนะครับ ที่จะแอบอ้างกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ว่าจะแอบอ้างไปโอ้ยพระไม่ทันพระอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไปขอซื้อพระเก๊คืออะไรพวกเนี้ยนะครับมันต้องถึงจุดแล้วนะครับ วันนี้การศึกษามาไกลมากนะครับ ต้องบอกว่า ในทีมงานนะครับ ในกลุ่มพวกผมนะครับ ก็มีระดับด็อกเตอร์ถึง 5-6 คนนะครับ ทำงานวิจัยอยู่นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็มี FC นะครับเรียกร้องมาอยากจะตรวจสอบพระเครื่องนะครับก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับในเรื่องของ ทางมหาลัยเนี่ยเขายังไม่เปิดรับ ภาคประชาชนนะครับเพราะตอนนี้ยังทำงานวิจัยครับแล้วงานของ ทางกรมศิลป์อยู่นะครับส่วนของราชการอยู่นะครับงานก็ยังเยอะ ทีนี้นะครับ ก็อาจจะมีข่าวดีสักประมาณอีกสัก 2-3 เดือนนะครับอาจจะมีการ เปิดนะครับตรวจสอบในกลุ่มสมาชิกนะครับกลุ่มสมาชิกก่อนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะ พอพูดกลุ่มสมาชิกแล้วใครบ้างนะครับที่เป็นสมาชิก ท่านว่าใครครับ ก็พวกท่านไงครับที่ต้องการสนใจจะสมัครเป็นสมาชิกในชมรม นะครับของกับผมนะครับ เราก็จะมีการตรวจสอบพระเครื่อง ออกผลการวิเคราะห์ผล ตรวจสอบออกใบเซอร์ให้นะครับ ในราคาสมาชิก ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ทุกวันนี้มันต้องหาจุดจบได้แล้วนะครับในเรื่องพวกนี้ทุกวันนี้เราก็สบายนะครับส่วนเรื่อง จะขาย ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเราอาจจะทำลงหนังสือถ่ายรูปลงหนังสือแล้วทำขายให้นะครับท่านก็ติดตามนะครับติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็มีข่าวดีแจ้งมาเรื่อยๆ ก็จากหัวหน้าทีมนะครับก็แจ้งมานะครับก็ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ ก็ตอนนี้กำลังวิเคราะห์เรื่องราคาอยู่นะครับว่า เราจะเก็บ ค่าตรวจสอบสมาชิกเท่าไหร่แต่ไม่แพงครับต้องบอกว่าไม่แพงครับเพราะว่าเราใช้หลักการตรวจสอบในระบบ เครื่องที่ เชื่อถือได้นะครับในระบบ SEM EDS นะครับตรวจสอบ นะฮะ ตรวจ กันเชิงลึกเลยนะครับในเรื่องของธาตุในดินนะครับ หลวงพ่อเงินนี่สามารถตรวจแร่ธาตุในดินได้นะครับแร่ธาตุในดินเกิดมาจากไหนนะครับหนึ่งนะครับดินในเบ้านะครับแล้วก็ดินที่ห่อหุ้มนะครับ พวกนี้นะก็มีแร่ธาตุอยู่นะครับเราสามารถตรวจสอบได้นะครับ อ่ะ ก็ติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆนะครับ FC นะครับ FC นะครับเดี๋ยวมีข่าวดีให้นะครับในเรื่องของการตรวจสอบต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันก็น่าดูนะครับในเรื่องของ การดูเนื้อการดูพระโลหะนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องนะครับแล้วก็ระบบวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับ โลหะวิทยาประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็มาตอบคำถาม FC ครับตอบคำถาม FC นะครับก็เจอคำถามเลยหยกๆนะครับ ก็คือเขาบอกว่าพระผิดพิมพ์นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับในเรื่องของ วันนี้นะครับในเรื่องของการดูพระเนี่ย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพระหล่อโบราณต่างๆนานานะครับ คำว่าพิมพ์เนี่ยเราผมแยกอย่างนี้ก็คือพิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตานะครับ ถ้าบอกเอาพิมพ์นิยมมาให้ท่านดูนะครับแล้วบอกเป็นพิมพ์ขี้ตาอย่างนี้ผิดพิมพ์แน่ <laughs> อย่างนี้ผิดพิมพ์แน่นะครับอย่างนี้ผิดพิมพ์แน่นะไอ้คำว่าผิดพิมพ์อ่ะมันพูดง่ายไปผิดอย่างไรครับผิดอย่างไร นะต้องหาคำอธิบายมาประกอบด้วยนะครับ ถ้าท่านดูนะครับ3องค์นี้นะ มาจากแหล่งเดียวกัน นะครับมาจากแหล่งเดียวกัน สนิมเหมือนกัน พิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับ พิมพ์นิยมเหมือนกันนะ แล้วผมถามคำว่าผิดพิมพ์เนี่ยเอาบรรทัดฐานตรงไหนมาเป็นหลักนะครับ ถ้าบอกมันไม่ใช่พิมพ์ขี้ตาเนี่ยโอเคผิดแน่ถูกต้องไหมครับ ถ้าไม่ใช่พิมพ์ขี้ตา <laughs> โอเคแต่นี่มันคือพิมพ์นิยม แล้วเหมือนกันไหมครับ เห็นนะผมกำลังสื่อนะครับผมกำลังสื่อการวางมือไม้ขาอย่างนี้ครับ หน้าแข้ง ฐานเขียงนะครับ ริ้วจีวร นะริ้วจีวรริ้วจีวรนะครับ ดวงตา นะครับ ซอกคอมีไหมไหล่เหมือนกันไหม นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังสื่อว่าหนึ่งนะครับมันเป็นพระหล่อโบราณทำมือนะครับทีละองค์ขึ้นหุ่นเทียนนะครับ หล่อหุ่นเทียนหล่อหุ่นเทียนเสร็จก็ทาน้ำมูลงัว ทาน้ำมูลงัวเข้าดินอ่อนดินแข็งนะครับแล้วก็ทำการหลอมโลหะ สำรอกหุ่นเทียนหลอมโลหะแล้วก็ทุบบล็อกออก ขั้นตอนต่างๆมีอุบัติเหตุในการทำทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าจะเรียกปัญหาก็ได้แล้วแต่นะครับ พระทุกองค์ย่อมไม่เหมือนกันแน่นอนดูใบหูเดี๋ยวผมถือทีละสององค์เนี่ยผมถือยากนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เหมือนกันไหมนะครับเนี่ย ริ้วจีวรก็ไม่เหมือนใบหูก็ไม่เหมือนเนี่ย เนื้อยังเป็นก้อนอยู่นะครับ ความเป็นธรรมชาติครับ พระอยู่ในกระป๋องเดียวกัน นะสนิมยังไม่เหมือนกันเลยครับ เห็นนะ นี่คือสนิม copper oxide นะครับสนิมทองแดงนะการยุบตัวของโลหะเห็นไหมครับไม่เหมือนกัน การตะไบต่างๆนะครับ ไม่เหมือนกัน นะครับ คำว่าผิดพิมพ์เนี่ยคือ ในมุมผมเนี่ยคือผิดไปเลยนึกออกไหมครับ พิมพ์วัดบางคลานพิมพ์ห้วยเขน พิมพ์ของอาจารย์ฟุ้งพิมพ์ของอาจารย์นงอย่างเงี้ยคือผิดพิมพ์ต่างพิมพ์ไปเลย นะครับผมเรียกต่างพิมพ์อย่าเรียกผิดพิมพ์ในต่างพิมพ์ไปเลยนะครับอย่างนั้น ต้องเข้าใจนะบางทีมี FC นะครับคอมเมนต์มาเนี่ย รอยต่อก้านชนวนไม่เหมือนกัน นะครับรอยต่อก้านชนวน การยุบตัวไม่เหมือนกันนะครับเพราะอะไรอ่ะเพราะพระสร้างทีละองค์ไงครับเนี่ย ตั้งทีละองค์นะ ปลดหุ่นเทียนเททีละองค์นะครับติดก้านชนวนก็ทีละองค์นะ นี่ติดก้านนะครับรออาจจะรอเป็น ก้างปลานะ9 องค์10 องค์20 องค์ก็แล้วแต่ช่างนะครับนี่ เห็นนะ เชิงช่างเนี่ยตะไบพาด มีหมดเลยครับเนี่ยตะไบกินมานี่กินขอบ ไม่เหมือนกันสักองค์หนึ่ง นะครับ จะบอกว่าผิดพิมพ์อะไรครับนะผมอยากให้เข้าใจสมัยนะครับในเรื่องของผิดพิมพ์ถ้าบอกว่า พิมพ์นี้ไม่ใช่พิมพ์ขี้ตาแล้วผมพูดไปผิดว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาเนี่ยโอเคผิดแน่นะครับผิดแน่ นะฮะ เป็นพระหล่อหุ่นเทียนครับไม่เหมือนกันสักองค์นะงานมืองานในเมคนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป องค์นี้ให้ดูนะครับเก่ามาก พระเดิมๆนะครับสวยงาม มือผมจับนะผิวเปิดๆเนี่ยครับมือผมจับนะ นี่ครับสนิมต้องลักษณะเยี่ยงนี้นะแห้งโลหะผิวแห้งหรือว่าการย่นที่ดั้งเนี่ยนะครับ การย่นการหดตัวของเนื้อโลหะการยุบ สนิมนะครับ ถ้าโดนความชื้นหน่อยนี่เห็นนะ copper chloride มีเขียวนะครับการยุบย่น โลหะมีรูพุนนะครับนี่ธรรมชาติของโลหะนะครับธรรมชาติของโลหะหล่อ ประติมากรรมเชิงช่างแล้วก็ดูร่องรอยการแต่งนะครับ ผมชอบดูนะครับนี่เทคนิคการดูของผมนะครับ ร่องรอยการแต่ง นี่ธรรมชาตินะครับ นี่คือธรรมชาติทั้งสิ้นนะครับ นะ พระเดิมๆครับพระเดิมๆ เราดูด้วย ก็เรียกอะไรดูด้วยตาก่อนนะครับดูด้วยตา หนึ่งนะครับในเทควิธีการหล่อโบราณนะครับ ดูวิธีการหล่อโบราณ นะดูประติมากรรมเชิงช่างดูความเก่าดูธรรมชาตินะครับ เนี่ยดูเนื้อก็ว่ากันไปเนื้อตรงนี้หมายความว่า เนื้อมีความเก่าแบบไหนนะไม่ใช่ดูเนื้อทองเหลืองไหมเนื้อเงินไหมเนื้อทองคำไหมไม่ใช่ดูเนื้อแบบนั้นนะครับไม่ใช่ดูเนื้อแบบนั้นนะเราดูความเก่าความหดเหี่ยวแห้งความยุบย่นยับมีรูพุนรอยพุนอะไรพวกนี้เนี่ยนี่คือธรรมชาติของพระหล่อเราต้องหาความเป็นธรรมชาติได้นะครับในการหล่อโบราณเยี่ยงนี้นะครับเนี่ย แต่ถ้า เราเห็นว่าเส้นสายมันตรงคมชัดเกินไปเนี่ยมันก็เป็นพระที่เขาโรงงานนะครับพระทำอ่ะโอเคก็ตอบปัญหาสมาชิกส่วนเรื่องการติดต่อเหมือนเดิมครับหน้าปกผมขึ้นเบอร์โทร Line ID ไว้นะจีจ้าน้อยแล้วก็ Facebook Hirun Amulet นะครับผมขึ้นไว้อยู่นะหลายท่านก็ ไม่ค่อยได้สังเกตนะน้อยใจเหมือนกันนะเนี่ยแปล ก็ไม่ยอมสังเกตนะครับหน้าปกผมก็ใส่ไว้ให้นะก็ยังไลน์มาถามจะส่งภาพพระจะส่งอะไรมาให้ดูนะครับติดต่อได้ทางไหนผมขึ้นช่องทางไว้ให้แล้วนะครับในไลน์ Facebook ก็เข้าไปได้นะครับเบอร์โทรก็มีนะครับ ID Line ก็มีนะครับ ส่วนท่านอื่นนะครับที่มีความรู้ความสามารถนะครับก็มีการสนับสนุนในเรื่องของ เขาเรียกอะไรแชร์ความคิดเพิ่มเติมนะครับเช่นโลหะวิทยานะครับก็ขอบคุณนะครับ พี่สมพงษ์เนาะพี่สมพงษ์เสมางามนะครับ ก็หนึ่งในสมาชิกทีมงานผมนะครับ นี่เป็นหัวหน้ากลุ่มเลยนะต้องบอกงี้นะหัวหน้ากลุ่มวันนี้นะครับ โอเค มาคลิปนี้เรามาดูศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันในเนื้อดินนะครับ องค์นี้ออกไปแล้วนะองค์นี้เอาให้ดูไปแล้วนะ สวยงามไหมครับ สวยเนาะ ก็ หายากพอสมควรนะครับพิมพ์นี้ก็พิมพ์ขี้ตาเหมือนกัน นะครับพิมพ์ขี้ตา ลักษณะจะเหมือนออกสามชายนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชาย สามชายสี่ชายคลิป เนื้อปิ้น แม่พิมพ์เดียวกันกับ เนื้อที่เขาหล่อโลหะเลยนะครับแต่จริงๆเขาไว้ใช้กดหุ่นเทียนนะอันนี้ก็ใช้ดินแทนไงครับ แม่พิมพ์เดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ ความเก่า ความแห้งหดเหี่ยวนะครับความเก่า มวลสาร หาครับ <laughs> หายากอยู่ การยุบย่นดูครับนี่ การเกิดหลุมเหมือนเขาเรียกอะไรหลุมเทพเหมือนพระสมเด็จนะครับ การหดเหี่ยวครับ หดเหี่ยวการเหนอะนะผมมองเรื่องเหนอะนะตอน คือจะขึ้นรูปดินก็ต้องนิ่มๆหน่อยดินนิ่มๆหน่อยนะครับเนี่ยนิ่มๆเหลวๆหน่อย การเหนอะ นี่ การหดเหี่ยวยุบย่น สวยงามนะครับผมให้จำเนื้อนี้ไว้นะ วันนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ จะบอกขี้ตาดีไหมเนาะ หรือจะบอกพิมพ์นิยมดี ท่านคิดว่าพิมพ์อะไรครับใครมีความรู้นะครับก็แชร์มา ผมมองอย่างนี้ครับ หนึ่งนะ ผมดูเหมือนพิมพ์นิยม วัดห้วยเขนนะครับ เนื่องจากลายจีวรมันเป็นอย่างเงี้ย นี่ครับจีวรข้างซ้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วองค์จะไม่สูงมากนะครับเห็นไหม จีวรฝั่งเนี้ยจะเหมือน วัดห้วยเขนนะครับ อ้าววัดห้วยเขนพิมพ์นิยม แต่ทำไมตะเข็บก็ตะเข็บเกิดตั้งแต่ตอนแกะหุ่นเทียนไงครับ พอหล่อหุ่นเทียนเขาก็ใช้พิมพ์นี้พอหล่อดินเขาก็ใช้พิมพ์นี้เหมือนกันเห็นไหมครับแต่เขาไม่ต้องมาเก็บกวาดมากนะครับแปลวเก็บหรือปาดแต่งตะเข็บมากนะครับแต่ถ้าวัดห้วยเขนเขาไม่เห็นนะมีการเก็บ แล้วมีการตะไบด้วยแทงจีวรนะครับ เนี่ย นะหนึ่งนะผมมองเรื่องวัดห้วยเขนเพราะว่าอะไรเขามีกุวัดห้วยเขนด้วยนะครับ2457อะไรนะครับ2457 2458อะไรเนี่ยครับประมาณเนี้ยนะครับเนี่ย กุวัดห้วยเขนนะครับ ประมาณนี้ ถ้ามองอีกทีหนึ่งเราจะมองเป็นพิมพ์ขี้ตาหรือเปล่า นะ พิมพ์ขี้ตาหรือไม่ก็ว่ากันไปแต่ดูดีก็เหมือน พิมพ์นิยมวัดห้วยเขนนะประมาณนี้นะครับ เก่าไหมล่ะเก่าครับ แท้ไหมล่ะแท้ทันท่านเลยครับเพราะหลวงปู่มรณะ2462นะครับประวัติมีนะครับประวัติมีนะ เนี่ย ประวัติมีนะครับ ค้นคว้าเอาดูได้นะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับแต่ต่างกันเลยนะ เนี่ย ต่างกันเลยนะครับ เนื้อ ทรง เตี้ยกว่าเลยนะครับ ล่ำเตี้ยเลย เนื้อจะออกแดงหน่อยนะแต่ดูนี้จะแก่งเนื้อน้ำตาลนะครับน้ำตาลแห้งแก่งดีนะครับ มาดูเนื้อตรงนี้กันนะครับ ก็ดูเหมือนมีมวลสารนะครับเม็ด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 อยู่ ธรรมชาตินะครับ คาบปลาคาบกุนะครับตามซอกคอนะ เนี่ยคาบดินนะครับ เลื่อมๆก็มีเม็ดแร่เหมือนกันนะครับมีเม็ดแร่เหมือนกัน เนี่ย ตามซอกนะครับมีคราบกุเนี่ยคราบกุคราบขี้ดินเนี่ยครับเนี่ย นะในกุ รอยตะเข็บ การแห้งหดเหี่ยว มีเม็ดแร่ดำๆอะไรด้วยครับเนี่ยดำๆนี่นะเนี่ย ดำๆเงาๆ เนื้อจะต่างกันเลยนะครับเนื้อจะต่างกัน ดูเป็นเหมือนเป็นไขขึ้นเหมือนกันนะ ตามซอกจีวรนี่ครับเหมือนมีไขขึ้น รอยก้นก็ปาดนะครับก็ปาดเรียบนะครับ ยุบย่นแยกหดเหี่ยวแห้งนะครับ เนื้อผง เนื้อดินนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับเห็นไหมครับเนื้อแตกต่างกันเลยนะครับน่าจะวัดห้วยเขนนะครับ ดูรูปลักษณ์พิมพ์ทรงแล้วนะครับก็น่าจะใช่อยู่นะดูเนี่ยจีวรนะครับ ก็ออกจะประมาณนี้นะครับก็ ร่วมศึกษาไปด้วยกันครับนี่ความเก่าเราก็ดูเนี่ยการทำแบบธรรมชาตินะครับเนี่ย ไม่พิมพ์มีจะเก็บข้างด้วยนะครับ เนื้อต่างกันเลยนะครับ โบราณนะครับ สวยงามโอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้า กล้องขยายกำลังสูงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับก็ หาพระดีๆนะครับหลายท่านก็อยากเรียนรู้นะครับอยากศึกษานะครับผมก็มีข้อมูลประมาณนี้ถ้ามีข้อมูลเยอะผมก็จะ นำมาเปิดเผยนะครับนำมาให้ท่านเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพราะวัดห้วยเขนมีนะ2 4 5 5 7 5 8เนี่ยนะครับ วัดห้วยเขนนะครับท่านไปศึกษาดูได้นะครับเนื้อดินกุอะไรวัดดักขนนอะไรเขาก็ว่ามีเหมือนกันนะครับ ทานหลวงปู่หมดครับทานหลวงปู่หมด โอเคนะครับก็ขอท่านโชคดีครับเดี๋ยวรอชมคลิป ขยายเนื้อผ้ากันอีกทีสักครู่ครับ
มาต่อกันที่ภาพขยายกล้อง 1000x นะครับ เรามาดูเนื้อ องค์พระกันนะครับ ดูมวลสารนะฮะ ดูความเหี่ยวย่นดูความเก่านะครับ ก็ไม่รู้อะไรบ้างว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่มีประวัติบันทึกที่แน่นอนนะครับ ว่ามีมวลสารอะไรบ้าง แต่เราก็ใช้วิธีการสันนิษฐานนะครับ ในการสร้างพระสมัยโบราณก็อย่างน้อยก็ ว่า108ผงพุทธคุณอะไรพวกนี้นะครับ ที่พระเกจิยุคเก่าๆมักจะเขียนนะครับแล้วเขียนลบเขียนลบนะครับ พวกยันต่างๆนะฮะ ส่วนหนึ่งก็เรื่องของ พวกแร่ธาตุต่างๆนะครับ แร่เหล็กไหลเหล็กน้ำพีนะครับ แร่นกเขาเป้าแร่ขี้นกเขาเป้าอะไรพวกนี้นะ ส่วนใหญ่คนโบราณนะครับ พระเกจิมีวิชาอาคมนะครับ ก็จะ เล่นแร่แปรธาตุนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนผสมนะครับ ดินก็ต้องเป็นดินพิเศษอีกนะครับ ไม่ใช่ดินธรรมดานะครับก็ต้องเป็นดินพิเศษ ประมาณนี้นะครับ วิธีการดูศึกษาเราก็ต้องดูลักษณะของพิมพ์ทรงที่เป็นอยู่ในยุคโบราณนะครับ อย่างองค์นี้ก็มีร่องรอยของรอยตะเข็บนะครับ รอยตะเข็บในการประกบแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ทำการ กด ดินลงไปนะครับ ดินขณะนั้นก็ต้องเป็นดินเหลวๆนิ่มๆนะครับ แล้วก็กดลงไป นะครับ ดูความเก่านะครับ ดูแร่มวลสารมีนะครับ หินแววๆวับๆนะครับ เนี่ย แร่ เหล็กไหลแร่ เขาเรียกอะไร ทรายเงินทรายทองอะไรประมาณเนี้ยนะ บางทีก็เห็นนะครับ มันเห็นอยู่นะ ลงกล้องแล้วสะท้อนแสงอะไรพวกนี้ครับ คราบไข ต่างๆนะครับ คราบลาตามซอกอย่างเนี้ยนะครับ องค์นี้ก็สันนิษฐานน่าจะเป็นพระกุนะครับ เพราะมีกรุที่วัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์ทรงก็คล้ายวัดห้วยเขนมากนะครับ พิมพ์ทรงก็คล้ายวัดห้วยเขนนะครับ นี่ดูคราบไข แคนไซต์ <laughs> อาจจะอายุไม่มากนะครับ แคนไซต์ไม่มากนะครับ แคนไซต์เล็กๆนะครับ อยู่ในกุก็เกิดความร้อนนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ เล็กน้อยครับ เป็นเกล็ดๆเป็นไขๆนะครับ พอให้เราได้สังเกต ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ของเนื้อดินนะครับ นี่การ แห้งหดเหี่ยวนะครับ แห้งหดเหี่ยวครับ ความมันเงาเลยเนี่ย เม็ดเล็กๆนะครับ มวลสารต่างๆนะ ผมว่ามีพวกแร่เหล็กไหลอะไรเหมือนกัน แต่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ อาจจะน้อยเกินไปนะครับ อาจจะน้อยเกินไปก็ได้นะครับ ก็มีให้เห็น แต่ว่าไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ชมเพลินๆครับ ชมเพลินๆ เผื่อท่านใดมีเก็บอยู่นะครับ ไปเจอเห็นนะ เม็ดดำๆ เม็ดอะไรเนี่ย เม็ดเงาๆเนี่ยครับ เยอะแยะเลยนะครับ เล็กๆ มีให้เห็นเยอะอยู่ครับ ก็จะได้เอามาเปรียบเทียบดูนะครับว่า อ๋อ ของเราก็มีแบบนี้นะ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ รอยตะเข็บข้างนะครับ รอยตะเข็บข้าง นี่ เนี่ยมีเงาเงาแล้วมีเงาเงาแล้วผมจะพลิกไปพลิกมาให้มันเล่นแสงครับเงาเงาบางทีเม็ดแร่นะผมเรียกรวมๆไว้แล้วกันนะไม่รู้ว่าแร่อะไรครับแร่ เนี่ย ทรายเงินทรายทองแร่เหล็กไหลเหล็กน้ำพีเหล็กไหลอะไรก็ว่าไป ดูแล้วมีความเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อดินมันเก่าดีนะครับเนื้อดินเก่า แล้วดูวิธีการสร้างแบบโบราณเก่าๆด้วยนะครับ เราก็ อนุมานได้ว่าพระองค์นี้นะครับทันหลวงปู่สร้างแน่นอนนะครับ มีกรุด้วยนะมีกรุด้วยนะครับ ก็ ถือว่าสวยงามนะครับอันนี้ด้านข้างนะด้านข้าง องค์นี้เนื้อออกแดงนะครับอีกองค์หนึ่งที่ผมทำคราวที่แล้วจะเป็นเนื้อออกน้ำตาลนะน้ำตาลแห้งๆอันนี้จะออกแดงหน่อย สีแบบชานมเย็นนะครับ พอเราส่องดูเนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีมวลสารละเอียดเล็กๆๆอยู่ในเนื้อดินนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ มีคราบลาคราบขี้กุนะเนี่ย หรือว่าคราบตะไคร่น้ำ จะอยู่ตามซอกนะครับเนี่ยแห้งดี อันนี้ตรงใต้ฐานนะครับ นี่อะไรดำๆ อันนี้จีวรด้านหลังครับ <coughs> ตัวเนี้ย นี่ด้านข้างอย่างนี้นะมันมีเม็ดแร่อะไรดำๆเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเนี่ย องค์นี้เห็นชัดมากกล้อง 10x ก็เห็นเนี่ยครับแร่ดำๆเนี่ยแล้วก็มีเล็กๆขาวๆนู่นข้างๆอย่างเงี้ยนะครับ มันมีแร่นะครับ สวยงาม แล้วดูคราบขี้เบ้านี่แห้งเลยนะครับอยู่ในตามซอกริ้วจีวรนะ หรือว่าคราบสนิม ไม่ใช่ดิคราบขี้ตะไคร่อะคล้ายๆขี้ตะไคร่อะนะครับมันแห้งเลยครับตามคราบเนี่ย หรือจะเรียกคราบขี้กุขี้เบ้าอะไรก็แล้วแต่ ใต้ฐานครับใต้ฐานนี่ปาดเลี่ยมนะใต้ฐานนี่ปาดเลี่ยม เห็นไหมมันมีเม็ดเล็กๆเม็ดขาวเม็ดเทาเม็ดดำเม็ดแดงเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็เลื่อมๆมากนะครับทรายเงินทรายทองแร่เหล็กไหล เราก็ว่ากันไปตามตำรานะครับให้ดีพวกนี้มันต้องไปตรวจเข้าเครื่องวิเคราะห์ได้นะมันเข้าเครื่องวิเคราะห์ได้นะครับ อันนี้เราก็ดูแบบธรรมชาติไปก่อนนะครับดูพระด้วยตาไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ด้วยหูยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากนะครับ ก็ร่วมศึกษากันไปนะครับนี่ รอยปิแยก นี่ธรรมชาติ ถ้ากล้องขยายดีๆเขาส่องเข้าไป ในรอยแตกเลยนะ อ่ะ โอเคครับถ้าสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Hirun Amulet สวัสดีครับ